อา
เฮ้ยมันก็ยังขาดอยู่ว่ะคนดูฮัลโหลเออเสียงไม่เข้าเสียงไม่เข้าอาไปอาไปพูด
ได้ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน ขอบคุณทิพย์ครับผมที่ทำที่สามครับอยู่ด้วยกันนานๆครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อุ้ย อุ้ย
ไอเซน
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียแหละอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอสัตว์อุ้ยอุ้ยมึงอ่ะอุ้ยไอเซน
ไปไหนครับ
ไปโดน ไปโดน
ผมอยู่กลางไฮเวย์
อุ้ยไอสัตว์อุ้ยไอเหี้ย
กูนึกกูนึกถึงตอนที่ไอเซนมันลบตอนที่แม่งอยู่ฮออ่ะแล้วแม่งตกตายห่าเลย
เราเข้ากระไหลเลยนะไอสัตว์
ผมแบบมาไฮเวย์เกือบถึงหมูแล้ว
เหี้ยไอ้
เดี๋ยวตำรวจมารับมันตำรวจมารับกันผมผมวิ่งไป standee ใกล้
ไม่เป็นไรพี่ผมถ่ายสเก็ตกลับ
สเก็ตหายแก้ว
ๆสเก็ตหาย
สเก็ตมาออกเกมเข้าใหม่เลยพี่มันกลับมา
สเก็ตเหรอ
ใช่
ยืนกันเต็มเลย
ไอเบลมึงประกาศเดี๋ยวบ้างถึงประกาศให้
ฮะ
ใครสเก็ตหายเอาเกมเข้าใหม่คือกลับเข้ามาแล้วฮะ
คันหน้าคันขวา
Microphone muted.
อุ้ยเฉย
ออกเข้าใหม่สัตว์ติดคิวร้องอีก ก็เติมเวทีซะจะได้ไม่ติดคิว
ก็จีวาซี
ใช่ผมเบื่อสภาพอากาศอ่ะผมเปลี่ยน
สภาพอากาศมันเร็วเกินไปปะ
ไอเดนไอเดน
ไม่ได้
สิบนาทีอะพี่
สองครับพี่
ไปส่งพี่แซนดี้หน่อย
เออสักครึ่งชั่วโมงน่าจะ
ชั่วโมงหนึ่งก็ได้
พอดีเมื่อกี้
ครึ่งชั่วโมงผมว่าน่าจะโอเคนะพอดีพอดีแล้ว
ไหนอะพี่ไปรอมาหน่อยเหรอรอคนสี่ห้าร้อยก่อนไปพอดีจะมาเออว่าไงอะไรนะ
พี่รอแป๊บนึงได้ปะ
ทำไม
ผมขอไปรับเฟซก่อนเดี๋ยวต้องกลับมา
อ๋อ
ครับผมอยู่สอนอป่ะ
เอาลูกกูเบา
มารับที่ไหนดิตรงแลนเขียวก็ได้
พี่นั่งไง
ไอ้เขียว
เขียว
ก่อนถึงแลน
เกียว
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 ไปเรื่อย
มึงเชื่อกูสิ
ๆตำแหน่งประมาณ
ใช่เหรอเกี่ยวเหรอ
จริงจริง คือแอดมินขึ้นรถคนไหนคือมันจะไอ้นี่ เฮ้ยขับรถเสียงไม่ขาดเหรอวะมึงลองคุยพูดดิ
ป้า
เอ้าเสียงไม่
ทำไมพี่
เฮ้ยแป๊บนึง
เฮ้ยมีกระตุกบ้างบางทีเดี๋ยว
ไม่ไม่อันนี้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 ย้ายย้ายมัมเบิลไปเปิดอีกอันนึงแยก ไหนมึงลองพูดดิ
กระตุกเหมือนเดิมเมื่อกี้ยังมีกระตุกอยู่เลยตอนพี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้
ไหนอะไม่กูกูไม่ได้กดพูดเนี่ยเนี่ยกูได้ยินเสียงมึงตลอดเลยพูดดิ
มันมันเข้า
กระตุกอีกแล้ว
โหลดแล้ว
ไปที่มึงหรือเปล่าของพี่ปกติ
มันต้องมีโปรแกรมโหลดอะตรงนั้นอะแล้วมันก็ตัด
เพราะว่ามันปกติไป
ไหนเรา quest ได้อะไร แล้วเวลาเวลามี quest ให้โดนยิง taser มึงทำไงอะ
ออกเข้าใหม่ โอ้นี่ไงติดคุกสี่พ่อ
แล้วทำไงเอาเข้าใหม่เหรอ เอ้ยเอา ประเด็นสามหมื่นสี่พันคนในที่สุดเดี๋ยวคืนนี้ผมแม่งเดี๋ยวแม่งเจอผมกับแบงค์คืนนี้
จะถึงสอนอแล้ว
เดี๋ยวรอก่อนรอชัวร์ๆก่อนไอ้สัตว์ ตอนนี้มันหัวร้อนนะดิมันหัวร้อนนะดิ มันหัวร้อนดิใช่ปะมันหัวร้อนไปยิงเซิร์ฟอื่นนะดิใช่ปะ
เออดูดิเอา
เข้าโจ๊กแบบวันนี้เข้าเข้าผมมาตั้งใจจะมาเข้าเวรวันนี้ เขาจะได้เผื่อคะแนนจิตวิสัยจะเพิ่มขึ้นแต่คือมาดูเซิร์ฟเวอร์ก่อนไง ไม่เป็นไรหรอกพี่เลี้ยวลอยกับกับพี่กะเพราเขาน่าจะเข้าใจว่า ไอ้โจ๊กมันติดธุระเยอะ เขาน่าจะไม่ว่าอะไร แม่งลุงนี้น่าเรียกมา จับเข่าคุยอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ชิบหาย โดนเป็นอาทิตย์เลยสัตว์ แต่ก็ดีบางคนเขาไม่มีความอดทนก็ถือว่า ไอ้นี่ไป แต่คือจริงๆมันก็ไม่ผิดที่เขานะผิดที่เราแหละ
เอารถปะเนี่ย รถปะ
พอยี่สิบครับบักกี้
พี่เทนรอสอนอเลย
วัยรุ่น
ครับผม
ร้องเพลงเป็นไหม
อืม นิดหน่อยครับ
ใช่เหรออันนี้คือรอช่างอยู่เหรอ
เปล่าครับรอหาคนกลับไปด้วยฮะ
อ๋อจะไปไหน
พอดีมันโลแบ็กเนี่ยผมจะไป อ่าเบิกรถฮะ
เอามานี่มานี่เดี๋ยวมีอะไรให้ช่วยมีอะไรให้มีอะไรให้ลองนิดนึง คือ เราลมหายใจเยอะปะ
เออ เยอะมั้งฮะ
ลอง R ยาวๆได้ไหม R แล้วก็พูดใหม่ครั้งอะทำได้ปะ
ได้ครับ
ห้ามถ้าสมมติว่าผมไม่จอดรถห้ามหยุดห้ามหยุดนะโอเคไหม
โอเค
คือ
เริ่มแล้วบอก
ยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวพอผมบอกให้เริ่ม R ยาวคือต้องเริ่มไปนะแล้วก็ถ้าสมมติผมไม่จอดรถห้ามหยุดนะโอเคปะ จะลองเช็คโอเค อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมเข้าไฮเวย์ก่อน
อ่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ R ไปเรื่อยอ่ะเสียงห้ามแผ่วลงนะ ได้ยินไหมฮัลโหล
ได้ยินครับได้ยิน
โอเคชัดแจ๋วนะ ต้องต้องกดพูดตลอดด้วยนะ อ้าวเริ่ม
อ่า
อย่าแผ่วดิอย่าแผ่ว ใกล้ๆไมโครโฟนหน่อย เอาใหม่เร็ว
อ่า
เฮ้ยมันก็ยังขาดอยู่ว่ะคนดูฮัลโหลเออเสียงไม่เข้าเสียงไม่เข้าอาไปอาไปพูด
ได้ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน ขอบคุณทิพย์ครับผมที่ทำที่สามครับอยู่ด้วยกันมานานครับ สำลักเหรอเมื่อกี้ สำลักเหรอ อาไปดิ อาไปยาว
อา
เออโทนเสียงเดิมตลอด โทนเสียงเดิมตลอดเอาใกล้ๆไมค์ เออ จะหัวเราะทำไมเฮ้ยอย่างงี้มันก็ไม่รู้เรื่องดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย เฉียดตัวกูไปนิดนึง เอางี้นับเลขดีกว่านับเลขดีกว่านับหนึ่ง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 นับตั้งแต่หนึ่งไปเรื่อยอ่ะ
ให้ผมเปิด auto เลยใช่ไหม
สีดำนะคะ
ก็คือกดพูดเอากดพูดค้างไว้เลย
อ๋อแค่ไม่ไม่ใช่ auto เนาะ
ไม่ต้อง auto แค่กดพูดค้างไว้
โอเคครับ
เออกดค้างกดตัวเองค้างไว้อ่ะแล้วก็นับเลขนับนับเลขหนึ่งไปเรื่อยอ่ะหนึ่งสองสามสี่โอเคป่ะ
โอเคครับ
อ่ะนับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง สามสี่หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่
รถชนโต๊ะเหรอ
สามสี่หนึ่งสอง
บนอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
ตรงยาวไปเลยพี่ตรงยาวเลย
เออมันก็ยังมีหาอยู่แต่ก็
สองสาม
ดีขึ้นเยอะ
สี่หนึ่งสองสาม
สีดำ
สองสามสี่
มันก็ยังมันก็ยังมี
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง สามสี่หนึ่งสองสามสองสามสี่
อุโมงค์โรงพยาบาลเก่า
พอยังฮะ
ไปแดนแดง
เอาพอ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 เอาเดี๋ยวไม่ตกกันละ
เพื่ออะไรฮะ
ไม่ผมรอขับดูไงมันก็ยังมีมันก็ยังมีมันก็ยังมีแต่ก็ถือว่ายังคุยกันรู้เรื่องอยู่ดีขึ้นดีขึ้นอุ้ย
ตึม
ชิบหายแล้วฮัลโหลเป็นไรไหมน่ะ
เบรกยิงก่อนเลยนะ
โทษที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 
ครับ
เรียกช่าง
เลยครับ
เรียกช่างเลยเรียกช่างเลยมานี่ผมให้ตังค่าซ่อม
โอเคครับ ผมนัดผู้หญิงไปที่เอ่อโรงพยาบาลนะครับพี่เดี๋ยวผมขับไปน่าจะไหวมั้ง
เลขกระเป๋าอะไร
สองหนึ่งเจ็ดครับพี่
ครับ
ถือว่าผู้โชคดี
พี่ไปจับใครมาน่ะ
เปล่าเปล่าพอดีให้เขา
โอเคครับพี่
นิดหน่อย
เขาดีดอะไรมา เก่งเกิน
ฮัลโหลวัยรุ่นถามไปหน่อยดิ
ครับผม
ปกติแล้วเอ่อ เข้าเมืองมานานหรือยัง
เอ่อได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับพอดี
เติม
ผมมีวีซ่าอยู่แล้วนะ
เติม วี ไอ พี ไปเท่าไหร่
แต่หมดแล้วแต่หมดแล้ว
หนึ่งพันครับ
แล้วเติมกาชาปองไปกี่ลูก
แปดร้อยลูกครับ
แล้วเปิดหมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเหรอแป๊บนึง
ใช่ครับ
อยู่เฉย ไอ้ชักกี้ชักกี้
อะ
เอากาชามาสองร้อยลูกดิ
คุยกับพี่ต้นอยู่เออเออขอโทษเอาเว็บไหน
ใช่ไหมเฟซหก
เสียค่าตัวนะ
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วไม่ต้องละ
เอ้า ไอ้เดี๋ยวมันเร็วลูกมัน จำไม่ได้เอามาคืนก่อนเดี๋ยวเสียเข้าตัวให้
อ๋อคือคนยังคนยังรับไม่หมดเหรอ
ยี่ห้ารวมครับพี่
เอ่อยี่หกยี่หก มีแก๊งป่ะเราอ่ะ
ไม่มีครับ
อยู่คนเดียวเหรอ มีเพื่อนไหมมีเพื่อนไหม
เอ่อไม่ค่อยสุงสิงกับใครฮะตอนนี้
เหงาว่าเล่นคนเดียวเหงาวะ
นิดหน่อยฮะ
นี่นี่เอาลงรถมา ไหนขอ มุกสักมุกหนึ่งเห็นผู้หญิงผมชมพูคนนั้นไหม
เห็นครับ
ลองทักทายแบบ เพิ่มเรียกความน่าประทับใจครั้งแรกให้ผมดูสิ
โอ้โห ผมโอ้
เร็ว
เอาพี่ก๊อตไม่ได้ยิงเหรอ
แล้วหลังขวาแตก
เออหนูว่าจะไปเชฟน่ะ
พี่สาวชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบูบี้ค่ะ
อ๋อ
คุณล่ะ
ผมแฮร์รี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าผมอยากอยู่กับบูบี้นี่ผม ต้องทำยังไงฮะ พอดีผมเหงาอ่ะ
เกือบ
ไม่ต่อยไม่ต่อย
บูจะไปฟาร์มงานอีโคนะน่าจะเบื่อหน่อยนะ
แล้วบูเหงาไหมฮะ
ไม่โดนล้อมัน
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะมันต้องทำเงินอะไม่ค่อยมีเวลาคิดเรื่องพวกนี้
อ๋อ ไปกับผมไหมฮะเผื่อจะติดใจผมสักนิดนึง ไปกับผมไหมฮะ
เอาไปไหนเหรอคะ
เอ่อไปพาไปหาเงินนะฮะหรือว่าเวลาว่างๆก็เดี๋ยวค่อยไปบูบี้ที่อื่นแน่
หาเงินหาหายังไงล่ะคะ
ผมผมเป็นนักซ่อมไฟอะสิ
พี่พี่ระวังมันระเบิดซ้ำ
ระวังระวังระเบิดซ้ำ
มืออาชีพอะ
มืออาชีพเลยเหรอ
ใช่ครับ
โหอยากลองบ้างจัง
หมายถึงอยากลองจกไฟเหรอ
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อ เออแป๊บนึงนะ อืมคุณตำรวจครับผมผมทำไม่ได้จริง
ๆ เอาก็นี่ไงเขาไปทำงานอีโคโนมี่เขาเหงาเราก็ไปทำกับเขาสิ
ได้
ก็ไปทำมันสองคนเออจะได้ไม่เหงา
ได้ครับ เดี๋ยวว่างๆผมพาไปซ่อมตู้ด้วย
โอเคค่ะ
เอาให้อันนี้ให้ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ผมชื่อแฮร์รี่ครับ
เนี่ย
ขอบคุณครับโอ้โห พี่พี่ปูบี้
ฮะ
ผมแบ่งเขาได้ไหม
เอาแล้วแต่เรา
โอเคฮะ ไปผมผมผมมีของจะให้ด้วย
อ๋อค่ะ
พี่บูบี้เลขอะไรฮะ
สองเก้าเจ็ดค่ะ
นี่ฮะ
อ่ะอันนี้คืออะไรอะคะ
มันคือกล่องวิเศษฮะ มันต้องมันต้องมันต้องไปตรงนู้นนะฮะ นั่นน่ะเข้าไปเปิดข้างในนะ นั่นน่ะ
ไม่เคยเหรอคุณผู้หญิงผมชมพูไม่เคยเปิดกระชับปองเหรอ
บ้องบ้องไหนแล้วคะ เออหนูเป็นเด็กใหม่ค่ะเพิ่งเข้าประเทศมาเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาไปดิไอแฮร์รี่ไปแนะนำพาเขาหน่อยได้ไปสอนเขาหน่อยปะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
เออฮะ โอเคเออไหนฮัลโหลว่าไงนะ
เออขอบคุณนะคะ
ครับผมไอแจ็คเก็ตว่าไงนะ
เอออะมีอาหารอะไรที่แบบว่ากิน
เอามีครับมีมีเลขเป๋าเลย
กินข้างนอกแล้วแบบเต็มไหมครับมีไหมครับ
มีครับมีมีเลขเป๋าเลย
อุ้ยจะเดียวเออผมต้องให้ตังค์คุณตำรวจไหมอะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวผมโอนให้เลยอ่ะ
สองหนึ่งสองครับ
อืมสายฟาร์ม
เฮ้ยคุณคุณตำรวจชื่ออะไรครับเนี่ยทำไมใจดีจังอ่ะ
ดำดำ
อ๋อที่เป็นผบใช่ไหมครับเนี่ย
จุก
โอ้ใจดีจังอ่ะมันน่า
ไม่ไม่ผมขอถามก่อนนี่คือเป็นเป็นเป็นคนโสดทั้งคู่หรือเปล่าเนี่ย
เข้าเข้าไปในนี้ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
บูบี้บูบี้มีแฟนหรือยังครับ
ไม่ค่ะ
แฮร์รี่อ่ะ
ยังครับ
เฮ้ยโชคดีไว้แฮร์รี่ไปละ
อ๋อผมเจอแล้ว
ถือว่าเป็นโชคดีของไอ้แฮร์รี่มันเว้ย <laughs> เดี๋ยวไปแอบสเปคดูดีกว่ามันคุยอะไรกันวะ แต่ถือว่ามันมีความกล้าแสดงออกอยู่นับถือใจมัน มันมีความกล้าแสดงออกอยู่
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.